จัดให้แพ็คคู่ 1.9 ยกสูงปี 2016 เกียร์ออโต้กับเกียร์ธรรมดา ค่างวด 6,000 บาทแพ็คคู่ พี่น้องเลือกเอาคันไหนครับพี่น้องครับ เริ่มจากเกียร์ธรรมดาก่อนแล้วกันนะครับรถหัวแต่มาจอดบังกีเลยนะครับ เครื่องยังอุ่นๆอยู่ มาเริ่มจากห้องเครื่องก่อนนะครับ ตัวนี้สีดำปี 16 ยกสูง ห้องเครื่องนี่นะฝากระโปรงนี่น็อตบ่มีขยับ ระบบความปลอดภัยด้วยเบรก ABS ด้านหน้านี่มีแต่ขี้ไงขี้ฝุ่นซื่อๆเด้อนะครับล้างออกกระใสคือเก่าแล้ว แผ่นเพจเดิมโรงงาน ร่องแก้มซ้ายขวาฝากระโปรงเดิมหมดครับผมล้อเวล1ชุด ปี 2016 ล้อดำดุบ่เกรงใจผู้ใดอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวไล่ล้างทำความสะอาดให้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ารถมันหัวแต่เข่ามานะครับ กระบะไลเนอร์งามๆนี่สวยงามงบประมาณ 300,000นะครับ งบประมาณ 300,000 คำหลบป้ายกรอบซิ่งป้ายไทเทเนียมเป็นตัว Z ด้วยนะครับผมนะว่าน่าจะตัว Z หรอกมั้งมันติดสติกเกอร์หรอกป่ะ ว่าน่าจะ Z หรือ L บ่เสี่ยยะบ่มั่นใจแล้วพี่น้องเดี๋ยวดูเพจก่อน ดูเพจ ตัว Z จริงนะครับ ถ้าตัว S จะเริ่มต้นด้วยเลข 2 สังเกตนะครับ ตรงนี้เห็นไหมอาจารย์มือกล้อง เห็นเลข 4ไหมเอาเหยียเข้ามาสิ นี่เลข 4ไหม ถ้า 4เนี่ยคือ Z นะครับ ในรุ่นแผ่นเพจก็คือ 2 จะเป็นตัว S 3 จะเป็นตัว L 4 จะเป็นตัว Z นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Z ไปต่อที่ อันนี้เกียร์ธรรมดา เกียร์ธรรมดาผ่อน 6,000 ไปต่อที่เกียร์ออโต้ผ่อน 6,000 เหมือนกัน คันนี้ล้างมาแล้วนะครับ ล้างทำความสะอาดมาแล้ว ไมล์แค่ 80,000 โลคันนี้ คันนั้นไมล์กี่โลเดี๋ยวเสี่ยยะดูก่อน ยางไปยางมาสวนอยู่ทางพี่แล้วพี่น้องเอ้ยนะครับผมเอามือกล้องมาดูเลขไมล์คันนี้หน่อย นะครับผมรอสักครู่ ไมล์อยู่ที่ 74,000 โลโอ้ยไมล์น้อยมากนะครับไมล์น้อยกว่าคันนั้นอีกคันนั้น 80,000 คันนี้ 70,000 พี่น้องเลือกคันไหนเอาสิครับเกียร์ธรรมดากับเกียร์ออโต้คันนี้เกียร์ออโต้ไมล์ 80,000 นะครับตัว Z เหมือนกันนะครับสังเกตเลข 4 นี่ตัว Z นะครับผมแล้วดูร่องแก้มซ้ายขวาฝากระโปรงเดิมหมดคันนี้ล้างแล้วนะรถมาหลายวันแล้วล้างแล้วเบรก ABS เดิมๆสวยๆ มาดูภายในเกียร์ออโต้ ปาโท เอาคันใดพี่น้องเอาคันใดนะครับ ที่นี่ใจสั่นแล้วพี่น้องใจสั่นแล้วไมล์ 80,000 โล กันชนท้ายคันนี้เดิมโรงงานนะครับ สวยๆเลยแบบเดิมโรงงานไม่ตกไม่แต่งไม่อะไรทั้งนั้นเลยนะครับ ไมล์แค่ 80,000 โลนะครับ มักแบบเดิมเกียร์ออโต้หรือมักแบบแต่งเกียร์ธรรมดา พี่น้องบอกเสี่ยดูนะครับ เป็นเสี่ยเสี่ยเอาเกียร์ออโต้แล้วครับจังบ่ปวดตีนบ่เมื่อยได้พี่น้องเด้ออ้าวจัดไปกับโปรโมชั่นฟรีดาวน์ค่างวด 6,000 บาท เลือกเอาสีดำเกียร์ธรรมดา หรือเลือกเอาสีบรอนซ์เงิน เกียร์ออโต้ค่างวดซอกัน 6,000 บาทตลอดสัญญา ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอนส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน เสี่ยยะจัดให้ครับ FC เสี่ยยะคอมเมนต์บอกเลย FC เสี่ยยะ เสี่ยยะใจดี เสี่ยยะขวัญใจคนจน เสี่ยยะของแท้ รับชมเสี่ยยะอยู่จากจังหวัดอย่างแน่ คอมเมนต์รายงานโตให้กำลังใจกันพี่น้องมื้อนี้เสี่ยยะบ่มีอหยังสิให้พี่น้อง FC นอกจากกล่าวคำว่าขอบคุณพี่น้องหลายๆ สวัสดีครับ